อุ้ยตอนนี้ได้ลูกสาวแล้ว
อ๋อ
ตอนที่ปู่จงบวชนะ
อ๋อ
บวชอยู่วัดบ้าน เจ้า คุสังฆทานหรืออะไรนี่แหละของใช้ซื้อกระป๋องกาแฟไป
อ๋อไปแกล้งพ่อ
แล้วเราก็จะเอาคังคกนี่ใส่กล่องไป
โอ้โห
แล้วก็ห่ออย่างดีอย่างเงี้ยเอาไปถวายปู่จง
อ๋อ
แต่เอาของอย่างอื่นไปถวายด้วย
อืม
จากนั้นก็จะนั่งลุ้นให้ปู่จงเปิดกล่องอย่างเงี้ย <laughs> ถึงขั้นนั้นนะความคิดของเราเนี่ยนะความคิดของครูบา เห็นคนอื่น โดนแกล้งแล้วตัวเองสนุกอย่างนี้นะ
อ๋อ อ๋อ
แต่หลานมันไม่เอาด้วยแบบนี้
อ๋อ ไม่ค่อยไปแกล้งคนอื่นใช่ไหมครับ
แกล้งคนอื่นก็แกล้งเหมือนกัน
อ๋อแต่เน้นแกล้ง
ชอบอำคนอื่น
อ๋อ
แต่ส่วนมากมากก็จะแกล้งที่คนเรารู้ใจเขาคนสนิทเท่านั้นเอง มันเลยกลายเป็นนิสัยขี้เล่น
ครับ
เล่นแบบไร้สาระไปเลยก็มีแต่มุมหนึ่งก็เป็นคนที่ซีเรียสมาก มุมหนึ่งก็เล่นเห็นไหมมันมีสองบุคลิก
ครับ
เมื่อก่อน แต่ถ้าอะไรที่ จะจริงจังก็จริงจังขึ้นมาแบบปุ๊บปั๊บเลย โดนกระทบก็คิดมากคิดวนไปวนมาอยู่ มันมีอยู่สองอย่าง สำหรับตัวครูบาเองนะ พอมาฝึกแล้วมันก็เริ่มเห็นแล้วแต่ปัญญาพวกนี้ปัญญาที่เราไปคิด วางแผนเรื่องนู้นเรื่องนี้มันสามารถถ้าเราฝึกสมาธิไปแล้วมันจะเป็นของพอดี มันจะกลายเป็นปัญญาที่กำกับไปด้วยสติหรือสมาธิหรือ ความละอายได้เกรงกลัวต่อบาปนะพี่คม ปัญญาที่เราใช้สัญญาคิด วางแผนเรื่องนู้นเรื่องนี้เราจะสามารถนำมาใช้ได้ แต่ช่วงที่ศีลมันตรวจสอบไม่กล้าเลย ไม่กล้านำมาใช้เลยเพราะกลัว มันไม่กล้าที่จะไป ทำให้คนอื่น ไปเบียดเบียนคนอื่นทางวจีกรรมทางกายกรรมแต่บางอย่างก็ผิดพลาดอยู่นะ แต่น้อยนักน้อยหนาที่จะให้มันผิดพลาดเพราะช่วงนั้นมันตรวจสอบละเอียดยิบเลย แม้แต่คิดที่จะแกล้งคนอื่นมันยังไม่กล้าเลยช่วงนั้นนะ
ตอนที่ครูบาไปแกล้งเนี่ย คือแค่สนุกสนาน
สนุก
อ๋อไม่แค่สนุกสนาน
บางทีถ้าได้จริงๆก็เอาจริงเลยอย่างเงี้ยนะถ้ามันไหลไปตามแผนเราเราก็ปล่อยเลยตามเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ
<laughs> อ้าว
อ๋อแกล้งถ้าแกล้งสำเร็จก็เราก็มีความสุข
ถ้าแกล้งสำเร็จแล้วก็มีความสุขบางทีก็ได้ผลประโยชน์ด้วยอย่างเงี้ย ได้ค่าตอบแทนด้วยเราลองวางแผนเล่นๆนะความหมายแต่ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆเราก็เอาอย่างเงี้ย
แล้วตอนนั้นปู่จงว่าไงครับพอถูกแกล้งแล้ว
หลานมันไม่เอาด้วย
อ๋อ
ขนาดหลานมันยังคิดเป็นกับครูบาอีกนะ หลานมันอายุ20กว่าตอนนั้นครูบาก็น่าจะประมาณสัก30ต้นๆชวนกันกับหลานว่าจะวางแผนอย่างนี้อย่างนี้หลานมันกลัวบาปมันไม่กล้าทำ เราก็เลยไม่ได้ทำซะเด้ แต่ปัญญาพวกนี้ก็ถูกบันทึกไว้แล้ว นี่คือปัญญาทางโลก ปัญญาแบบไร้สาระแต่มัน แต่ช่วงนั้นมันยัง ไม่มีกำลังของศีลสมาธิปัญญา ยังไม่ได้ฝึกสติพูดง่ายๆคือมันมีแต่สัญชาตญาณเฉยๆคำว่าสัญชาตญาณคืออะไรล่ะ คือการรักษาชีวิตตัวเองเนี่ยคือสัญชาตญาณมันมีกันทุกคน รักตัวกลัวตายเนี่ยมันมีหมด เนี่ยแต่หมาก็มีนะพี่คม แม้แต่กิ้งกือก็มี พวกสัตว์ทั่วไปมันจะมีแค่สัญชาตญาณ เวลาตกใจปั๊บมันก็จะจิตก็จะรวมเข้ามาปั๊บแล้วเพื่อเซฟตัวเอง หมาเวลามันตกใจมันก็หยุดจึ๊กเหมือนกันเนี่ย เวลามันไปเจองูเจอคน ที่ทำให้มันตกใจอย่างเงี้ยเหมือนเราจะลื่นล้มอย่างนี้อันนี้ไอตัวนี้คือมันเป็นสัญชาตญาณเพื่อรักษาตัวเองอยู่แล้ว
โอ้อย่างนั้นถ้าสัตว์ทุกชนิดไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่นี่
มีหมด
จะรักตัวกลัวตาย
หมด
โอ้
นี่เขาเรียกว่าสัญชาตญาณ แต่ทำยังไงล่ะในเมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์บัด เราจะพัฒนาสติให้มันเหนือกว่าสัญชาตญาณขึ้นไป คือสัญชาตญาณมันจะยอมรับความจริงไม่ได้หรอก มันจะพยายามปกป้องตัวเองหรือเมื่อทำความผิดปั๊บมันก็จะปิดบังไว้นี่คือสัญชาตญาณของสัตว์ ไม่กล้าเปิดเผยความจริง แต่บาดเนี่ยถ้าเราพัฒนาสติ เราจะกล้ายอมรับความเป็นจริงคือคนที่เคยโกหกก็จะเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเอง จะกล้าเปิดเผยสิ่งที่ตัวเองทำ ไม่ว่า ต่อหน้าหรือลับหลังก็ตาม มันปกปิดไว้ไม่ได้นะศีลมันตรวจสอบสติมันตรวจสอบไปเรื่อยไปเรื่อยแล้วเนี่ย มันขุดคุยออกมาถ้าเราไม่ได้พูดออกมาเหมือนมันแน่นหน้าอกเหมือนมันอกจะแตกตายอย่างนี้เราต้องพูดให้คนอื่นฟังเพื่อแสดงบริสุทธิ์ทำไมครูบาถึงพูดแต่เรื่องของตัวเองซะส่วนมากเรื่องความชั่วนะ ความดีจะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ เพราะการที่จะไปยกตัวเองเนี่ยมันยากมาก แต่ส่วนมากทางโลกก็จะยกแต่ตัวเอง แต่ทางธรรมเนี่ยภาวนาเพื่อ ให้มันมีสติเหนือกว่าสัญชาตญาณที่จะมาปกปิดกิเลสหรือความชั่วของตัวเองไว้ เพื่อให้เห็นความชั่วของตัวเองนะการภาวนาการฝึกสติเนี่ย เห็นไหม ครูบาก็จะพยายามเล่าเรื่องของตัวเองเคยชั่วอะไรมาจะประจานตัวเองออกให้หมด แม้แต่ความคิดที่เราคิดไม่ดีเราก็จะประจานออก ก่อนบวชหลังก่อนบวชหรือตอนมาบวชเนี่ย ยิ่งตอนมาบวชยิ่งต้องเอาออกที่เราคิดชั่วๆไว้อย่างเงี้ยดังเคย คิดอยากมีอะไรกับวัวอย่างเงี้ย เอาจริงๆใครเราจะกล้าพูดอย่างนี้พูดออกสื่อด้วยแต่ไม่ได้ว่าตัวเองดีนะที่ตัวเองกล้าพูดเรื่องพวกนี้เพราะครูบาจะดูหลวงตาเป็นไอดอล หลวงตาท่านจะพูดเรื่องของตัวเองที่คนทั่วไปไม่กล้าพูด แต่เราก็ไม่ได้พูดเรื่องของท่านนะท่านจะเล่าเรื่องโน้นเรื่องนี้ให้ฟัง เราก็เพิ่งเคยได้ยินเอ๊ะทำไมท่านบวชแล้วทำไมท่านกล้าประจานตัวเอง กล้าพูดในสิ่งที่ตัวเองเคยทำเคยคิดมาแม้แต่ก่อนบวชหรือตอนมาบวชก็ตามท่านจะพูด ครูบาก็เลยคิดว่ามันหา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านจะพูดให้เราเข้าใจสัจธรรมความเป็นจริงแบบนี้แบบง่ายๆ ท่านจะเอานำเรื่องของตัวเองเนี่ยมาพูดมันเป็นการสอนเราในตัว เราก็เลยมีความอาถรรพ์ที่จะกล้าพูดเรื่องของตัวเอง คือจะประจานออกประจานออกประจานออก เราไม่ได้ปกปิดความชั่วหรือความผิดของตัวเองแล้วศีลมันมีกำลังขึ้นมาในตัว ไปไหนมาไหนก็จะมีความอาถรรพ์ เพราะเราไม่ต้องมีความลับอีกต่อไป นี่ ศีลมันจะมีกำลังในตัวเลยกล้าประจานความชั่วตัวเอง เหมือนบางคนไปทำผิดไว้นี่ไม่กล้าพูด เพราะอะไรมันถึงไม่กล้าพูดความจริงเพราะมันกลัว กิเลสนี่มันกลัวคนอื่นรู้ความจริง แต่ต้องพูดความจริงของตัวเอง ความจริงของคนอื่นเนี่ย บางทีมันจะเกิดผลกระทบ ถ้าเราไปพูดความจริงของคนอื่นเหมือนคนนี้นินทาคนนี้เราจะไปพูดความจริงให้คนที่โดนนินทาฟังก็ไม่ได้มันจะทะเลาะกันอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราพูดเรื่องของเราใครก็ฟ้องไม่ได้ ไม่ต้องกลัวเลยแบบนี้ สบาย เขารู้แล้วเนี่ยว่าครูบาทุยเป็นคนอย่างนี้ ไม่ต้องมีมารยาอีกต่อไป ไม่ต้องมีความสำรวมมากเกินไป ครูบาต้องออกตัวไว้ก่อนว่า นิสัยของครูบาทุกวันนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนเพราะเมื่อก่อนมันจะมีมารยาอยู่ตลอดกลัวเขาไม่เคารพ กลัวเขาไม่ศรัทธาตัวเอง กลัวเขาไม่รัก กลัวไม่ได้ลาภสักการะอย่างนี้กลัวไม่ได้เงินเขามันก็มีแต่ความกลัวแบบไม่กล้าเปิดเผยธาตุแท้ของตัวเองหรือ นิสัยดั้งเดิมนั่นแหละ วาสนาเก่านั่นแหละพูดง่ายๆทุกวันนี้ใครจะว่ายังไงก็ช่างหัวมัน ว่ายังไงก็ช่างหัวมัน คันก็เกาไปเลยนะพี่คม คันตูดก็เกาตูด
ครับ ก็ ทีนี้ คือส่วนใหญ่เนี่ยคนก็จะปิดบังความชั่วหรือความไม่ดีของตนเองนี่คือมันเป็นธรรมดาส่วนใหญ่เลยนะคนจะปิดบังจะไม่ยอม
เรียกว่าสัญชาตญาณ
สัญญาจะไม่เปิดเผยความชั่วของตัวเองแต่ทีนี้ในธรรมวินัยเนี่ย หรือในคำที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ หรือสอนไว้เนี่ยผมก็เคยอ่านว่าให้ เปิดเผยความชั่วของตัวเอง ให้มาก
หรือเปิดเผยอาบัติที่ตัวเองปกปิดไว้นั่นแหละพูดง่ายๆ
ให้เปิด ให้ส่วนความดีของตัวเองพูดให้น้อย แต่ความไม่ดีของตนเองเนี่ยพูดให้มาก
ให้มาก แล้วก็เอาออกภายในนี่เอาออกให้มากเลยพอเราดูลมปั๊บมันจะมีความคิดชั่วๆนี่ผุดขึ้นมา นั่นคือสมบัติของเราล้วนๆอย่าไปปฏิเสธบางคนดูลมแล้วทำไมมันไม่สงบอย่างเงี้ย มันจะสงบได้ไงเนาะ เกิดมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติแล้ว ไม่รู้มันคิดเรื่องอะไรมั่ง มันรู้มันไม่รู้มันด่าใครไว้มั่งนินทาใครมั่งอย่างเงี้ย ไม่รู้มันไปทำชั่วอะไรไว้มั่งทางด้านกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอย่างเงี้ย พอเรามาดูลมปั๊บจะให้มีแต่ความคิดดีๆผุดขึ้นมาเนี่ยน้อยมาก แทบจะไม่มีเลยมันจะสงบได้ไงล่ะบันพอความคิดไม่ดีผุดขึ้นมาก็รังเกียจได้บันเห็นไหม เขาเรียกว่าคนโง่ที่ไม่กล้ายอมรับสมบัติของตัวเอง มันไม่ได้เกิดจากใครนะ ถึงแม้เขาจะทำไม่ดีมันเป็นเรื่องของเขาอย่างเงี้ยแต่ เราต้องเห็นใจตัวเองหรือเห็นความคิดที่มันตำหนิส่งจิตออกนอกอย่างเงี้ยนั่นแหละคือสมบัติเรา นั่นแหละบันพอไปดูลมแล้วอย่ารังเกียจความคิดชั่วๆมันไม่ได้มาจากใครมาจากเราเองแต่ตอนนั้นที่เราคิดเราไม่มีสติ เราก็ไหลไปกับความคิดส่วนมากจะคิดไหลลงทางต่ำนั่นแหละคืออาการของจิตมันเป็นอย่างนั้นแต่เรามาดูลมปั๊บมันจะแยกมาเห็นอาการของจิตเดียวบัน เห็นอาการของจิตที่มันคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้นะก็ปล่อยความคิดชั่วๆบางนี้มันผุดออกไปผุดออกไปผุดออกไปนะ ยิ่งดูลมไปเท่าไหร่ยิ่งเยอะความคิดนะ ยิ่งไม่สงบ ใครเลยเห็นความไม่สงบนี่คือปัญญา ปัญญาอยู่ตรงนี้
ผมก็ คือว่าศาสนาพุทธเนี่ยหรือพระพุทธเจ้าเนี่ยก็คือสุดยอดในเรื่องปัญญา แสดงว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยต้องรู้ในเรื่องสิ่งที่ให้พูดความชั่วของตัวเอง ทุกเห็นไหม7 วันหรือ15 วันจะต้อง
แสดงอาบัติ
มาแสดงอาบัติก็คือบอกความชั่วของตัวเองว่าเราได้ทำชั่วอะไรได้คิดชั่วอะไร ใช่ไหมครับหรือพูดชั่วอย่างไรหรือว่า นินทา ต่อว่าพูดความไม่ดีของคนอื่นอย่างไรนี่คือความชั่วของตัวเราต้องมาแสดงเนี่ยผมถึงบอกว่าแสดงว่านี่เป็นเคล็ดลับที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ว่า มันจะทำให้สัญญาที่เรา บันทึกไว้ที่เราทำไม่ดีตรงเนี้ยใช่ไหมครับครูบาจะ
คือ พระพุทธองค์ถ้าเราทำตามพระพุทธเจ้านะ มันไม่สับสนโอลหม่านขนาดนี้หรอก ถ้าเชื่อฟังพระพุทธเจ้านะ มันจะไม่วุ่นวายขนาดนี้เลยในสังคมเราแต่ส่วนมากจะเดินสวนทางคำสอนของพระพุทธเจ้านะแต่การแสดงอาบัติเนี่ย มันเป็นการ ลด ความกังวลลง ถึงแม้จะแสดงเป็นภาษาบาลีก็ตาม อาบัติก็จะมีอยู่อาบัติหนักอาบัติเบาอย่างเงี้ยเหมือนเราไม่ได้ปกปิดอาบัติ แต่ ที่จริงแล้วเนี่ยการแสดงอาบัติเนี่ย คือมันแสดงได้อยู่ตลอด ไม่จำเป็นต้องทุกๆกึ่งเดือนคือทำผิดปั๊บก็ไปสารภาพกับคนที่เราเคารพ ทำอะไรแล้วใจมันเอาออกไม่ได้อย่างเงี้ยคือพูดไปแล้วมันกลับมาเสียดแทงตัวเองหรือไปผิดพลาดเดินไปเหยียบมดเหยียบหอยเหยียบ กิ้งกือตายอย่างนี้บางคนมันคล่องนะ เบียดเบียนชีวิตสัตว์อย่างเงี้ยมันคล่องเอาออกไม่ได้มันก็ต้องไปหาครูบาอาจารย์เพื่อ เปิดเผยให้ท่านฟังว่าไปทำผิดข้อนี้ข้อนี้หรือกระทำผิดอย่างนี้อย่างนี้อันนี้มันจะหลุดได้เร็ว แต่การไปแสดงภาษาบาลีมันเป็นสังฆกรรมหรือเป็นประเพณีทางด้านสงฆ์
แล้วภาษาไทยด้วยได้ไหมครับ
ภาษาไทยยิ่งดีเลย
ก็ได้โอ้
เพราะคุยภาษาไทยมันจะรู้เรื่องอย่างผมไปเหยียบมดตายมา3 ตัวอย่างนี้เนาะ ก็ไปพูดให้ครูบาอาจารย์ฟังอย่างนี้
ไม่ได้เจตนา
ไม่ได้เจตนาหรือบางทีมันผิดพลาด หรือนั่นแหละเราก็จะไปเล่าให้ครูบาอาจารย์ฟังปั๊บเหมือนเราสารภาพบาปนั่นแหละพูดง่ายๆประจานตัวเองยอมรับผิด ท่านก็จะบอกว่าไม่เป็นไรหรอก เราไม่ได้ตั้งใจกรรมอยู่ที่เจตนาท่านก็จะพูดให้กำลังใจ หรือบางทีกรรมตัวไหนที่มันเอาออกไม่ได้ที่มันหนักๆเราจะขึ้นไปหาหลวงตาเมื่อก่อน แต่เราไม่ได้พูดนะ ช่วงนั้นนะ หลวงตาท่านก็จะรู้ เพราะตอนนั้นมันไม่กล้าหรอก กรรมบางอย่างที่เราทำไว้แบบชั่วๆนะอย่างเคยไปตีเมียมาอย่างนี้เนาะ เราก็ไม่กล้าพูดอาย ไม่กล้าพูดให้ท่านฟัง อย่างเราเคยไป อะไรล่ะ มันหลายอย่างกรรมที่มันเสียดแทงครูบาตอนนั้นมันหมุนเวียนมาเลย สักพักหนึ่งก็กรรมตัวนี้ก็เสียดแทงขึ้นมาสักพักหนึ่งกรรมตัวนี้ก็เสียดแทงขึ้นมา มันหมุนอยู่แต่กรรมที่มันหนักๆคือเราไปตีเมีย เคยต่อยเขา กำปั้นต่อยคิ้วเขาแตกครั้งหนึ่ง แล้วก็อะไรอีก คือเอามีดจ่อคอเขา เห็นไหม ชั่ว ขนาดนั้นในเราเมื่อก่อนไหม แต่เรื่องของเมียที่เคยทำกับเราเราไม่พูดดีกว่าเขาเป็นผู้หญิง แต่เราจะพูดถึงเรื่องของเรา หลวงตาท่านก็จะให้อุบายวิธีท่านบอกว่า มีอะไรให้โยนมาให้หลวงตาเลยถ้าเอาออกไม่ได้หลวงตาจะรับเอาเองอย่างเงี้ยใจเราก็ชื้นขึ้นมาแล้วดีใจแล้วมีคนรับรู้หรือเข้าใจความรู้สึกในขณะที่เราทุกข์เอาออกไม่ได้เลย เราก็ไม่ได้ประจานตัวเองนะพี่คมครูบาไม่ได้ประจานตัวเองแต่ระลึก โยนออกระลึกน้อมจิตน้อมใจเลย เห็นหน้าหลวงตามันก็มีกำลังใจขึ้นมา
แล้วครูบาได้ขอขมาไหมครับในช่วงที่เราพอสัญญาเนี่ยเราได้ขอขมา
เมื่อก่อนมันก็ขอขมาบ่อยอยู่คือขอโอกาสแก้ตัวแต่มันก็แก้ไม่ได้สักที แก้แต่ผ้าอย่างเดียว <laughs> แต่ตัวไม่ค่อยได้แก้เท่าไหร่คือไม่เปลี่ยนพฤติกรรมตัวเอง สิ่งที่ทำบ่อยที่สุดคือแก้ผ้ามัน <laughs> ตอนนี้เปลี่ยนไม่ได้เลย
อ๋อหมายถึงว่าพอเราระลึกได้แล้วพอเราเหมือนรู้แล้วว่าเรา
ตอนที่อยู่ด้วยกันนะ
หมายถึงว่าตอนหลังจากนั้นพอเราระลึกได้แล้วเราก็ต้องทำ
ระลึกได้ครูบาก็แผ่เมตตาออกไป ช่วงนั้นมันยังไม่มีหลักยึดเท่าไหร่ยังไม่ได้ดูลมนะก่อนที่จะมาอยู่กับหลวงตาในครูบาจะฝึกพุทโธ แต่เวลาเราบริกรรมพุทโธพุทโธกรรมพวกนี้ก็จะผุดขึ้นมาเสียดแทงเหมือนกันแต่มันไม่ถี่เหมือนตอนมาดูลม เราก็จะแผ่เมตตาออกไประลึกถึง คุณงามความดีสิ่งที่เราประพฤติปฏิบัติ ผลจากการให้ทานรักษาศีลภาวนาในการบวชของเราไม่ว่าได้บุญมากบุญน้อยครูบาก็จะน้อมจิตน้อมใจ ระลึกถึงให้เขามีความสุขความเจริญอะไรอย่างเงี้ยเพื่อลดแรงพยาบาทภายในใจเราถึงแม้เขาไม่รู้ก็ตาม แต่เรารู้ดีว่าเรามีความรู้สึกดีๆมอบให้คนอื่น ใจก็จะเริ่มมีความดี เจตนาดีก็จะเริ่มเกิดขึ้นทางด้านมโนกรรม สักพักหนึ่งมันเสียแทงก็แผ่เมตตาออกไปอีกบางทีก็แผ่ออกไปไม่มีที่สุดไม่มีประมาณไม่จำเพาะเจาะจง ใจมันก็จะได้กว้างขึ้นเรื่อยกว้างขึ้นเรื่อยนะ แต่ตอนนั้นมันจะเอาความคิดมาแก้ความคิดอยู่ มันยังไม่เป็นธรรมชาติเท่าไหร่แต่ต้องอาศัยตัวนี้ก่อน อาศัยการแผ่เมตตาบ่อยๆก่อน แต่ตอนที่อยู่ด้วยกันก็เคยกราบเมียอยู่ คือมันแก้ไขตัวเองไม่ได้เขาไม่คุยด้วยอย่างเงี้ยอึดอัดเด้เมียไม่คุยด้วยเนาะ อยู่ด้วยกันตั้ง 4-5 วันไม่คุยกันอย่างเงี้ยมันก็อึดอัดแล้ว ก็ไปขอกราบเมีย ว่าจะขอโอกาสแก้ตัวกราบตีนเขาด้วยนะ กราบตีนด้วยสักพอเมียให้โอกาสแล้วก็มาทำซ้ำอีกอย่างเงี้ย ใช้พฤติกรรมชั่วๆเร็วๆของตัวเองไปทำให้เขาเสียใจอีก นี่กรรมตัวนี้ก็จะเสียแทนครูบาอยู่นานเหมือนกัน แต่เรื่องอื่นไม่ค่อยมี กับพ่อกับแม่นี่ไม่ค่อยมีเพราะอะไรเราจะเป็นคนรู้ความตั้งแต่เด็ก แต่สิ่งที่เราเสียที่สุดคือนิสัยเราคือใจร้อน เป็นคนที่หุนหันพลันแล่นไม่ยอมฟังใคร ถ้าได้โมโหขึ้นมาเนี่ยมันลืมไปหมดเลย ความดีที่สร้างมาพังทลายหมดในชั่วพริบตา เห็นไหมนี่คือข้อเสียของครูบา ครูบาก็เลยเห็นโทษเห็นภัยในการ ตกเป็นทาสของอารมณ์ แม้กระทั่งสร้อยเมียซื้อให้ใหม่ๆนี่ดึงทิ้งเลยสร้อยคอทองคำเนี่ยนะ โมโหให้เมียมาเนี่ย ดึงทิ้งเลยเฟี้ยงทิ้งเลย ทำเมียไม่ได้ก็ไปต่อยกำแพงจนมือแตกหมด หลังจากวันนั้นมาครูบาก็ไปเลิกเหล้าเลย คือหักดิบเลยพี่คม เพราะดูแล้วว่าถ้าเกิดต่อไปเนี่ย ถ้าเกิดเราตกเป็นทาสของเหล้าของอารมณ์อย่างนี้มันจะทำให้ครอบครัวนี้ชิบหายไปมากกว่านี้เราก็เลยตัดสินใจไปเลิกเหล้า ไปเลิกเหล้าปัญหายิ่งเยอะ เพราะศีลไม่เสมอกัน ตอนกินเหล้านี่ค่อนข้างจะนานๆถึงจะมีปัญหาแต่เรื่องทะเลาะเบาะแว้งเนี่ยมันมีเรื่อยๆอยู่แล้วแต่นานๆถึงจะใช้กำลังกับเมียอย่างนี้ พอเลิกเหล้าปุ๊บศีลไม่เสมอกันเพราะอะไรเมื่อก่อนมากินด้วยกัน นัวเนียนัวเนียกันก็สบายนะนะ <laughs> ฮะ
ตอนใช้กำลังนี่ เมาหรือเปล่าครับ
เมาส่วนมากจะเมา
ส่วนมากจะเมา
เมาอารมณ์ไง แต่ส่วนมากเวลาเมาเนี่ยไม่ค่อยแสดงอาการพวกนี้เพราะใจมันจะดีมันเคลิ้มอะนะ ยกเว้นว่าฟิวขาดจริงๆแต่ส่วนมากจะตกเป็นทาสของความเมาอารมณ์หรือเมาความคิดไปอดีตไปอนาคตอย่างนี้โดนกระทบ มันก็นึกถึงความดีที่ตัวเองทุ่มเทให้เขาอย่างนี้พอเขาว่าหน่อยมันก็เอาความดีของตัวเองเนี่ย นี่เห็นไหมยึดความดีที่ตัวเองทำ
ถามครูบานี่ส่วนใหญ่ก็คือเกิดจากกินเหล้า ใช่ไหมครับ
ส่วนใหญ่คนทั่วไป มันก็เกิดจากการกินเหล้า
ถามครูบา
แต่สำหรับครูบาเนี่ยแม้ไม่กินเหล้ามันเป็นคนใจร้อนอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่ถ้ากินเหล้าปั๊บใจมันจะดีขึ้นสำหรับครูบานะ
อ๋อ
แล้วเมียก็กินด้วยนะ มันก็เลยเสมอกันพอดีเลยอารมณ์ก็เลยเคลิบเคลิ้มไปด้วยกันขึ้นสวรรค์ไปด้วยกันเลยแต่น้อยนักน้อยหนาที่จะตีตอนเมานะ
อ๋อ
ที่จะทำร้ายเมียตอนเมา มันขาดสติเพราะเราเมาความคิดเราคิดว่าเราดูแลครอบครัวอย่างนู้นอย่างนี้เราเสียสละเราซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อเมียอย่างเงี้ยเรื่องนอกใจไม่มี ภายนอกนี้ไม่มีแต่ภายในก็ยังแอบชอบคนนู้นคนนี้อยู่ แต่เรื่องภายนอกนี้ไม่มีเลย ที่จะไปคิดนอกใจอย่างนู้นอย่างนี้ที่จะไปทำนอกใจนะ คือไม่ได้ล่วงละเมิดคนอื่น อยู่ด้วยกัน18 ปีก็คืออยู่ด้วยกันแบบ เราก็คิดว่าเราซื่อสัตย์เห็นไหม แต่ความหึงหวงนี่ก็มีอยู่ ความคิดระบาดระแวงอะไรพวกนี้มันก็มีอยู่เพราะเรายังคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้อยู่ พอเลิกเหล้าปั๊บศีลไม่เสมอกันเพราะเมียเรายังไม่เลิกแต่เมียกินแล้วก็ไม่ว่านะแต่มันก็ว่าอยู่ข้างในอยู่เห็นไหมมันขัดแย้งกันในตัวมันไม่เป็นธรรม บางทีเมียเราไปกินเมามาอย่างนี้เราก็นึกโมโหอยู่ข้างในอยู่ แต่เราจะพยายามเอาชนะใจตัวเอง
แล้วทำไมถึงคิด เลิกเหล้า
เพราะครูบาเห็น อารมณ์ของตัวเอง ถ้าเกิด บางทีแต่ ถ้าเกิดเราคุมตัวเองไม่อยู่เรากลัวเราฆ่าเขาตาย
โอ้
แล้วโทษมันจะหนักกว่านี้ เราก็เลยตัดสินใจเลิกเลยไปหักดิบคือไปออกเลย
ก็ครูบาบอกว่าตอนไม่กินเหล้าจะรุนแรงแต่พอกินเหล้าจะ
บางทีมันคุมตัวเองไม่อยู่ถ้ากินบางวันถ้าเสริม
อ๋อ
บางทีมันโดนกระทบไม่เหมือนกันนะแต่ละวัน ญาติเขาด้วยส่วนหนึ่งอย่างเงี้ยบางทีมันมีญาติเขามากินด้วยบางทีพูดผิดหูเราอย่างเงี้ยเราก็ไปใช้อารมณ์กับแม่บ้านอย่างเงี้ยแต่ถ้าส่วนมากถ้ากินด้วยกันไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ ก็จะ ไปขึ้นสวรรค์ด้วยกันซะส่วนมากนะ ฮะแต่พอเลิกเหล้าปั๊บศีลไม่เสมอกันเราไม่ค่อยใส่ใจเขา คือเราก็ทำหน้าที่ของเรา มันจะเริ่มห่างกันออกนี่มันกรรมเป็นเครื่องจำแนกจำแนกด้วยศีลด้วยการกระทำเมียมาสะกิดก็นอนเฉยอย่างเงี้ยศีลเริ่มไม่เสมอกัน เมียเราอยากกินเราก็ไม่ให้กินอย่างเงี้ย มันก็เลยขัดแย้งกันในตัวความน้อยใจความพยาบาทของเมียก็เริ่มเกิดขึ้นก็ได้แยกกันอยู่ เห็นไหม นี่แหละเราจะเล่าให้ฟังการใช้ชีวิตเราก็เคยผ่านการใช้ชีวิตทางโลกมาก่อนแล้วเลยเข้าใจคน เพราะเราเคยผิดพลาดเรื่องพวกนี้มาแล้วแต่เราสามารถ มาแก้ได้ตอนที่เราบวช มันก็เริ่มห่างกันออกห่างกันออก เห็นไหมล่ะ สิ่งที่เขาเคยได้กินแล้วเขาไม่ได้กิน มันก็หิวเป็นเรื่องปกติแต่เราไม่ใช่ว่าเราจะละอารมณ์กามได้นะตอนนั้นนะ แต่เราไม่ค่อยใส่ใจเขาเรื่อง ใช้กามไม่เป็น มันก็ดีอย่างหนึ่งคือเมียเรามันเลิกแล้วเราก็ได้มาบวช
อืม
มันก็เกิดประโยชน์นะถ้าเรามองเป็นนะ แต่เมื่อก่อนมันมองไม่เป็นทุกข์มันบีบเข้าบีบเข้าสิ่งที่เราไม่เคยทำนะ หลังจากเลิกกันกับแม่บ้านแล้วเนี่ยเราไม่มีความหวังแล้ว เพราะเหล้าเราก็ไม่กิน วิธีแก้ปัญหาของเราคือเอางานเป็นเครื่องอยู่ เพราะเราอยู่เฉยๆไม่ได้สัญญาเก่ามันก็จะฟุ้งขึ้นมานะ นั่งอยู่เฉยๆนี่ความคิดเก่าๆนี่ลุมเล้าเข้ามาทันทีเลยกินข้าวลงไป3 คำนี่แค้นจะล้อแล้วกลืนลงบ่ได้แล้ว มันกลืนไม่ลง อยากกินก็กินไม่ได้มันหิวก็กินไม่ได้เห็นไหมร่างกายก็ผอมลงผอมลง เมื่อก่อนน้ำหนักตัวครูบาเนี่ยเกือบ90 กิโลนะ ตอนที่อยู่ด้วยกันกับ อดีตแม่บ้านเนี่ยนะพี่คม
อืม
น้ำหนักตัวเกือบ90 กิโลนะ
โอ้ โห
พอเลิกกันกับเมียแล้วมันคิดมากมันนอนไม่หลับ
โอ้
รู้สึกตัวขึ้นมาเนี่ยนอนไม่หลับมานั่งสูบยาเส้นอยู่หน้าบ้านนะ มวนต่อมวนมวนต่อมวนมวนต่อมวนนะ มันอยู่ไม่ได้เขาหาเครื่องอยู่รับจ้างทำอะไรไปหมดเลย ไปฉีดยาฆ่าหญ้าทั้งที่ตัวเองเป็นคนอนามัยจะตายก็ไป เพราะไม่มีเงินจะส่งให้ลูก เราก็ต้องไปทำให้หมด จ้างอะไรไปทำหมดเลยแม้แต่ไม่ได้ค่าจ้างทำงานในวัดเราก็ไป เราไม่เคยทาสีโบสถ์ไม่เคยทำงานเรื่องพวกนี้เลยก่อสร้างอะไรพวกนี้ทำไม่เป็นเลย ทุกมันบีบก็ต้องทำแล้ว
โอ้90 โล ลด
รถตอนนั้นเหลืออยู่ประมาณ50 กว่าโล
โอ้
แล้วทำนาคนเดียวด้วย
ตอน
เลี้ยงควายด้วย
ตอนที่ลดเนี่ย ก็คือมันทุกข์ใช่ไหมครับ
มันทุกข์
มันทุกข์เพราะสัญญา
กลางคืนมาก็นอนไม่หลับ
บีบ อ๋อคือ
พอนอนไปปุ๊บพอตื่นขึ้นมาปั๊บความคิดเก่าๆลุมเราแล้วคิดถึงแต่ความดีเขา
อ๋อ
คือกิเลสมันเสียดาย ตอนอยู่ด้วยกันไม่เคยเห็นความดีเขาเลยอย่างเงี้ยเห็นก็เห็นน้อยมาก มันเห็นแต่ความดีของตัวเองไง มันก็เลยยึดความดีคิดว่าตัวเองถูกคิดว่าตัวเองเก่ง เห็นไหมล่ะส่วนมากมันจะเป็นอย่างนี้
แล้วก็ มันจะสัญญาคิดว่า เราทำไม่ดีหรือไม่ควรว่าทำไมเราถึงไปอย่างนั้นจะคิดอย่างนี้ใช่ไหมครับ อืม
แต่ตอนที่เลิกกันมาปั๊บเราคิดว่าเราจะแก้ตัวเห็นไหมเริ่มแล้ว มันเสียดายไงอยากกลับไปแก้ตัวแต่ก็ไม่มีโอกาสแต่เราก็ต้องเอางานเป็นเครื่องอยู่ถ้าเรากลับไปกินเหล้าเหมือนเดิมเนี่ยไม่ได้แต่เราจะมีความเด็ดเดี่ยวอย่างหนึ่งคือกูจะไม่ยอมแพ้ต่อใจตัวเอง เราจะแก้ไขตัวเองแต่แก้ไขด้วยวิธีการแบบโลกโลกอยู่แต่ตัวภายในเนี่ยมันก็มีความคิด ตัวหนึ่งอยู่ว่าเราจะไม่ยอมแพ้กูจะไม่ยอมไปกินเหล้าอีกเด็ดขาด แล้วก็จะไม่สร้างครอบครัวใหม่
อ๋อ
เราจะรอแม่บ้านเราเมื่อก่อนนะ
อ๋อ
เราจะทำคุณงามความดีนี่เราจะทำคะแนนเพื่อตุนไว้ให้เขาเห็น
อ๋อ
ในนี้มันคิดอย่างนั้นเมื่อก่อนเนี่ย ก็มีคนมาชอบเราเยอะอยู่นะ ตอนที่เราเลิกกันกับแม่บ้านเขาไม่ได้รู้ประวัติว่าเราเคยตีเมียมาก่อนไงแต่เราไม่อยากไปทำเหตุการณ์อย่างนี้ซ้ำ
ก็คือยังมีความหวังหรือมีความคิดว่าจะกลับไป
คือเรายังอยากกลับไปแก้ตัวอยู่
อ๋อ อยู่กับเขา
บวชพรรษาหนึ่งก็ยังคิดถึงอยู่ บวชพรรษาสองก็ยังมีความหวังอยู่แต่เราจะมีแผนของเราเนี่ยเยอะมากเลย แผนของเราเพื่อตะล่อมตัวเองให้อยู่ในเพศนักบวช บวชพรรษาแรกก็มีผู้หญิงมาเกาะแก่อยู่ แถวบ้านเรามันจะมีไม่ออกคำเนาะ บางทีก็ไปค้ำไม่ออกก็มีนะบางคนสมัยก่อนนะ บวชไปบวชมาเนี่ย ไม่ออกก็จะเอาข้าวมาส่งอย่างนี้เวียนหมุนเวียนแล้วส่วนมากก็เขาก็จะมีลูกสาวอย่างนี้นะ เขาจะติดต่อพระรูปนี้ให้ลูกสาวตัวเองอย่างนั้นอย่างนี้เราก็มีเครือข่ายที่จะติดต่อลูกสาวให้เรา เราก็ดูแล้วเอ๊ะถ้าจะให้เราไปเกี่ยวหญ้าให้บัวเนี่ยเราคงไม่ไปแน่นอนนะมันมีความ ทะเยอทะยานที่มากกว่านั้นอยู่ ถ้าจะให้ไปใต้กบใต้เขียดเหมือนเมื่อก่อนกูจะไปทำไมวะ ออกพรรษาแล้วครูบาหนีเลย กลัวใจตัวเอง กลัวใจตัวเองตัวหนึ่งแต่ตัวหนึ่งนี่ไม่ยอม กูจะไปทำไมวะ ไปก็ไปทำแบบเดิมน่ะนะเกิดมันไม่ดีกูจะยุ่งมากไปกว่าเก่า เราจะยุ่งมากไปกว่าเก่าเราจะทุกข์มากไปกว่าเก่าเราก็รีบหนี แต่ก็ยัง นึกชอบคนนู้นคนนี้อยู่นะใจหนึ่งก็ยังนึกถึงอดีตภรรยาอยู่ เราก็จะไปเรียนปริยัติไปสอบเอามาหาประโยคนั้นประโยคนี้เพื่อเอาตัวนี้เป็นเครื่องอยู่เพราะเราภาวนายังไม่เป็น นั่งสมาธิก็นั่ง10 นาที20 นาทีก็จะตายแล้วเมื่อก่อน เห็นไหมเราก็มีแผนของเราเป็น step step ไปในเมื่อปริยัติเรายกเลิกเราไปนั่งสมาธิแล้วมันสงบ ออกพรรษาแล้วเปลี่ยนแผนเลยหนีจากพื้นที่ตรงนั้นเลย หนีมาอยู่กาฬสินธุ์อำเภอท่าคันโท